ผักรู้นอนมาตูม
อันนี้เป็นผักมันเป็นผักมาตูมมึงเป็นผักไหม
มาตูมไม่ใช่ผักเหรอมาตูมคืออะไรวะ
ไข่หำหมอ โลกสัมพันธ์แปลว่ามีเพศสัมพันธ์อ่ะมันต้องเป็นไข่หำ
คณะไม่รู้คณะเพราะว่าถ้าเกิดว่าพูดคำหยาบมันจะสามหาวไงมันก็เลยคณะ
อ๋อ โอเค
ค่ะของแป้งค่ะ
พี่ครับเบนเอง
สวัสดีครับพิมพ์ครับผม
สวัสดีค่ะน้องอีฟเองจ้า
สวัสดีค่ะลูกค่ะ
สวัสดีครับชื่อมาครับผม
สวัสดีครับปุ่นครับ
สวัสดีค่ะบีวอลเลอร์นะคะโสดจริงใจและจีบได้ค่ะ
เอาก่อนเริ่มมีถอดแว่นออกมาเช็ดนึง ลองสะท้อนในแว่น
ใช่
มันเลอะมาก วันนี้เราจะมาวัดความรู้เกี่ยวกับภาษาไทยกันอีกแล้ว
กินหมู
สบายใช่ไหมเราเคยได้แชมป์สะกดคำมาแล้วกลัวที่ไหน
โอ้โคตรง่าย ขวาเลยโคตรเบื่อใครพิมพ์คำนี้ผิดแม่งโคตรน่าเบื่อของจริงก็คือไม่ได้มันขนาดนั้น
เราทำ challenge เกี่ยวกับภาษาไทยอะไรมาแล้วบ้าง
เยอะมากพี่มายไม่ว่าจะเป็นสะกดคำก็แพ้ สำนวนไทยก็ไม่ได้ที่โหลนะคะได้ที่สองสำนวนไทยไม่อยากจะเกริ่นเลยนะคะว่าแบบกิจกรรมภาษาไทยกิจกรรมสุนทรภู่ไม่ว่าจะเป็นการเรียงความท่องอาขยานกรแปดกับฉบังสุรังคนางได้หมดค่ะคุณแม่
ได้อยู่แล้วตอนเรียนเราชอบวิชาภาษาไทยไหม
ไม่ค่อยชอบ
ไม่เลยเหรอ
เอาจริงๆภาษาไทยอ่ะ ทำคะแนนได้พอสมควรตอนเอ็นแต่ว่าตอนเรียนไม่ค่อยชอบน่าเบื่อ
แต่ว่าเราอ่ะเป็นคนแบบเรียนภาษาไทยมาทั้งแบบ
เอาแล้วเปิดมากูก็โดนปูมาแบบนี้เลย
ตั้งแต่เพราะว่าทุกคนก็จะเรียนภาษาไทยตอนแบบอนุบาลประถมมัธยม
มันอยู่กับเรา
ใช่แต่ว่าอีฟเรียนไปถึงมหาลัยด้วย
ต้องระดับปริญญาตรีก็อยู่ภาษาไทยนะจ๊ะสอบตรงติดด้วยสาขาวิชาภาษาไทยด้วยครับผม เอาจริงๆนะเดี๋ยวนี้ไม่ต้องมั่นเองแล้วเพราะว่ามีคนแบบ support ให้เรามั่นอีกทีนึงอะ
คุณเรามีดีกรี
ดีกรีอะไร
เกิด challenge แบบนี้ตอนสุภาษิตเราก็ได้แชมป์เลยนะมงลงไปเลยนะ
อย่าไปเอ่ยถึงเลยเนาะ คอหอยกับ หอย
เฮ้ยเรามีดีกรีอยู่อย่าไปกลัวอย่าไปกลัว
ดีกรีอะไรเธอก็อย่าไปพูดเยอะ
challenge วันนี้ก็คือเราจะมาท้าให้ทายคำสุภาพต่อไปนี้เดี๋ยวพี่จะมีคำขึ้นให้ดูบนหน้าจอแต่ละคำเนี่ยมีเวลาให้คิดให้วิเคราะห์15วินาทีพี่จะจับเอาคำตอบสุดท้ายก่อนหมดเวลาในแต่ละคำนั้นก่อนที่ภาพมันจะเปลี่ยนคำที่เห็นจะเป็นรูปของคำสุภาพให้ทายเป็นคำแบบสามัญธรรมดาที่เราเรียกกันอย่างเช่นถ้าเราเห็นคำว่าสุนัขก็ทายว่าหมา
และรู้ด้วยว่าวันนี้ใครจะชนะคำสละสลวยคำที่แบบอะไรเยอะๆอย่างเงี้ยบีเบลเลอร์ค่ะ บีเบลเลอร์วันนี้เชื่อมั่นในตัวน้อง
ไม่แน่วันนี้มงอาจจะลงน้อง
ใช่
ใช่ป่ะ
ได้อยู่คำสุภาพเพราะว่าแม่ชื่อสุภาพ น่าจะได้
บอกชื่อแม่ด้วย
ก่อนไปเล่นนะจ๊ะ challenge สนุกสนุกแบบนี้ต้องมีการกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ทั้งใน IG Facebook YouTube แล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะจ๊ะ มี TikTok ด้วยนะ เข้าไปดูกันรับรองว่าบันเทิงแน่นอน
คำแรกก็คืออะไรวะผลอุลิศ
อูลิส
ฮะ คือผลอะไรอ่ะผลอุลิศอุลิศ
คืออะไรอ่ะผลเหมือนแบบ ผลไม้วิเศษเหรอ
ผลไม้ใบให้ผลไม้
ผลอุลิศ อุลิศ ผลอุลิศ ผลอุลิศ
มันก็คือนี่ไงเกาลัด
มั่นใจป่ะ
ไม่หรอกไม่ใช่หรอก
นึกออกน่าจะเป็นแบบแตงโมหรือเปล่า
แตงโมป่ะ
แตงโมแตงโมแตงโม
ผลกำไรเหรอ
ผลผลิตอ่ะ
ผลไม้มึงผลไม้กูไม่ก็ผลไม้
พริก
องุ่นไม่รู้
เอาอีกแล้วใบกูอีกแล้วใบกูแบบลูกเล็กอีกแล้วมังคุด
พุทรามังคุดแล้วพุทลำไย
อะไรมีออ่างบ้างวะ แอปเปิ้ล
แอปเปิ้ล
คือตอนแรกอะแตงโมแตงโมแล้วไอเนี่ยมันอย่างนี้ เล็กขออนุญาตเปลี่ยนช่างกล้องค่ะ
เวลาไปร้องแตงโมแตงโมแตงโมอ่ะ
ให้ลองว่า
ผลอุลิตอุลิตอุลิตเหรอ
อะไรคือผลอัมพลาอีกวะ มันเป็นพวกชื่อวงอะไรอย่างงี้ป่ะเนี่ยพี่
ชื่อวงอะไร
ไม่ว่าจะสูงไม่ว่าจะสูงแค่ไหนก็ไปเธอ ไม่ใช่ผิดวงปะวะทำไมมันยากจังทำไมชื่อมันแบบผลอัมพลา
อัมพวาไม่ใช่
มันเป็นผลไม้อยู่
มันเป็นผลไม้
อุ้ยอันนี้ไม่เคยได้ยินเลยอ่ะอัมพรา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 
หนูว่า
อัมพา คืออะไรอ่ะผลอัมพา
อินทผลัมใกล้เคียงสุด
อัมพลามันเพาะไม่พอเหรอวะต้องเรียกอินทผลัมเนี่ย
มันน่าจะเป็นแบบพลัม
น่าจะเป็นลูกพลัมอัมพลาพลากับอัมเป็นพลัมเป็นลูกพลัมแน่นอนอันนี้
องุ่นแล้วกัน
อมนึกกันตะยูอะไรวะ
ตอนแรกอะอ่านว่าอัมพวาด้วย
เดี๋ยวกันมึงจะไปเที่ยวอีกแล้วเหรอ
ไปเที่ยว
น่าจะเป็น ผักบุ้ง
ผักรู้นอนผักตบชวาปะ
ผักรู้นอนมะตูม
อันนี้เป็นผักมันเป็นผักมะตูมมึงเป็นผักไหม
มะตูมไม่ใช่ผักเหรอมะตูมคืออะไรวะ
เฮ้ยเหมือนเคยได้ยินเลยผักรู้นอนอะไรอะผักบุ้งผักกาด
ผักกาดอะ ผักรู้นอนคืออะไรอ่ะ
นี่ผักบุ้ง
มั่นใจป่ะ
มัน
มันไปเลย
ผักบุ้ง
ผักบุ้งเหรอบุ้งมันนอนปะ
ผักบุ้งอ่ะผักบุ้ง
ผักบุ้ง
ผักรู้นอนคือผักอะไรผักนอนไม่หลับหน่องนอนไม่รับไม่รับหน่องนอนไม่รับหัวใจมันกระซับกระส่ายอุ้ยเพลงนี้ยากจริงพี่ผักตบชวา
ผักกระเฉดประมาณนั้นอะ
ผักรู้นอนผักกระเฉดใช่ ใช่
กระเฉดผักกระเฉด ผักตบชวา
ผักรู้นอนไม่ใช่ผักบุ้งผักรู้นอนคือผักกระเฉด มันไปเลย
เฮ้ยมันเกือบเว้ยคือผักบุ้งกับผักกระเฉดมันอยู่ในน้ำเหมือนกันไง
มันคล้ายๆมันคล้ายๆยังพอแบบใกล้เคียง
ผักสามหาวโหนี่เคยกิน
เคยกินด้วย
หรือเปล่าวะ
ง่วงเหรอผักง่วงผักสามหาวมันเคยได้ยินเลยพี่ใบ
สามหาวมันต้องเป็นแบบอีนี่มันสามหาว ผักเถียง ผักดื้อ
สามหาวจริงๆเลย
สารแหน่ไป
สารแหน่เป็นผักเหรอวะ
สารแหน่สารแหน่อะสารแหน่สารแหน่สารแหน่
ผักอะไรวะไอใบยาวๆปะ
คะน้าไม่รู้คะน้าเพราะว่าถ้าเกิดว่าพูดคำหยาบมันจะสามหาวไงมันก็เลยคะน้า
อ๋อโอเค
ผักบุ้ง
ผักบุ้ง
ผักกาด
เพราะว่า ดากราดดากาด
ตอนเด็กเคยท่องอ่ะสามหาวต้องตกผักตบ ผักตบใช่ป่ะ
เพราะว่าอะไรนะ
สามหาวต้องตก
ใครสอนวะ
ผักสามหาวคือไอ้นี่ผักตบชวา
ไม่ใช่ผักคะน้า
ไม่ใช่คะน้าค่ะมึง
คะน้า
ผักยอดทอด ผักทอดยอด
ผักทอดยอดน่าจะเป็นแบบผักอ่อนๆป่ะนั่นแหละ
ผักอะไรอะชื่ออะไร
มันมีชื่อเดี๋ยวนี่คือเข้าใจว่ามันเป็นแค่แบบยอดอ่อนอะไรอย่างเงี้ย
ผักทอดยอดเอาไปชุบแป้งแล้วก็กินแล้วจะอร่อย
ชะอมปะ
อยู่เลยกู
ชะอมอ่ะเห็นเขาเอาไปทอดกับไข่ ทอดยอด
หน่อไม้ปะ
ผักกระเฉดอ่ะกระถิ่นกับกระเฉดเหมือนกัน
อะไร
กระเฉด
ผักบุ้ง กูผักบุ้งทำทุกอย่างเลยตอนนี้ โอ้โห
น่าจะชอบจริงๆแหละ
ไม่มันคิดเลยไม่ออก
ผักบุ้งหรือเปล่าทอดยอดอ่ะเพราะว่ามันจะไหลไปเป็นยอดใช่ผักบุ้งผักทอดยอดคือผักบุ้ง
บุ้งแล้วนะ มั่วอ๋อใช่ผักบุ้งเพราะผักบุ้งต้องทอดยอดต้องเอายอดมาทอดใช่ป่ะ
คือในชีวิตสั่งแค่ผักกระเฉดกับผักบุ้ง
แค่นั้น
แค่นั้น
ก็เลย
มันเหมือนตอบมันเหมือนช้อยอะกอไก่ถึงงองูเราตอบกอไก่ไว้ก่อน
เดี๋ยวมันจะถูก
ไม่ถูกสักข้อ
อันนี้คือเทคนิคของเรา
ใช่ อะไรวะ ขนมทราย
ขนมไทยเป็นขนมไทย
ขนมทรายคืออะไรอ่ะ
ขนมทรายมันต้องเป็นอะไรทราย
แล้วขนมอะไรที่เหมือนทรายวะ
เฮ้ยมันขนมทรายไม่ใช่หรอ บ้าบิน
บ้าบิน
ขนมทรายก็คือขนมทรายป่ะพี่
มีชื่ออื่น
เปียกปูน
อะไรที่มันเป็นเนื้อทรายๆเหรอ ขนมเปียกปูนนะไม่รู้ใช่ไหม
เปียกปูนมันเหนียวเหนียว
น้ำตาลทราย
ขนมที่เหมือนทรายเหรอสังขยา
เหลืองๆเขาเรียกว่าอะไร ขนมต้มอ่ะ
เม็ดเป็นเม็ด ขนมเบื้องละกัน ขนมเบื้อง
ขนมมันก็เป็นเม็ดเนาะ
ที่มันคิดไม่ทันอ่ะมันไวอ่ะ
อ๋อเออมันเหมือนทรายเนาะ
เออเป็นขนมขี้หนู
ดูโง่มากเลยอ่ะพี่หนูไม่คิดว่าเต็งจะโง่ขนาดเนี้ย
ขนมเส้นไอ้นี่ป่ะคล้ายๆลอดช่องไม่ใช่ลอดช่องมันเรียกว่าอะไรนะไอ้ขนมสีๆอ่ะมันชื่อขนมอะไรนะ
สลิม
สลิมเหรอ
สลิมแน่นอนสลิม
สลิมไป
สลิม
หนูไม่ใช่สลิมนะคะ
ข้าวเปียกอ่ะขนมเส้นอ่ะภาษาอีสานอ่ะ
ทองหยิบอ่ะทองฝอย ฝอยทองไม่ยังดูแบบเขาเขาฝอยทองมันเป็นเส้น
ขนมเส้นคือขนมจีน มั่นใจมาก
ขนมจีนขนมจีนเพื่อนสนิท ขนมจีน ภาษาอีสานขนมเซนขนมเซน ขนมจีน
ขนมจีนหรือก๋วยเตี๋ยววะ
ขนมจีน
มั่นใจ
ขนมจีน
เอ้ยเมื่อก่อนมันมีขนมจีนยังขนมจีนแหละขนมจีน
เอาออกมาวิ่ง นี่
อะไรวะ หน้ากูต้องเบ้อย่างนี้ทั้งคลิปเนี่ย
ทองฟูเป็นไงวะ
นี่ไงต้องเป็นทองหยิบทองหยอดทองอะไรพวกนี้แน่เลย
ทองหยิบทองหยอดหรอทองฟูอ่ะทอง ฝอยทองขนมฝอยทอง
ฝอยทองปะขนมฝอยทอง
ฝอยทอง
เพราะฟูฟูอ่ะน่าจะเป็นขนมฝอยทอง
พอเห็นคำว่าฟูแล้วคิด
หยุดเลยนะ
คิดไม่ดีเลยอ่ะ คอหอยกับ ไม่
กูรู้เลย
เดี๋ยวเป็นทองม้วนวะมันอาจจะฟูฟูทองม้วน
ขนมทองฟูคือขนมถ้วยฟูเพราะว่าสีเหลืองทองไม่สิมันทำได้หลายสีนี่หว่า
ถ้วยฟูเปล่าถ้วยฟูไปขนมถ้วยฟู
ขนมตาล
ไม่รู้จัก
มันจะเป็นสีเหลืองๆอ่ะแล้วแบบที่มันจะเป็นกลมๆเหลืองๆฟูๆขึ้นมา
ไม่เป็นไร
ถ้าไม่ฟังจะถามทำไม
อ่านยังไงก่อนจรกา ลงสลง
สบายใช่ไหมเราเคยได้แชมป์สะกดคำมาแล้วกลัวที่ไหน
จรกา ลงสลง
โอ้อ่านว่าอะไรก่อน
อ่านว่าอะไรก่อนจรกาลงสลง
เฮ้ยเรามีดีกรีอยู่อย่าไปกลัวอย่าไปกลัว
จรกาลงสลง
จนการลงสงกูออกเสียงถูกปะเนี่ย
อะไรอ่านว่าอะไรอะพี่
จรกาลงสง
ขอเดาว่าต้องเป็นทรงๆอ่ะอาจจะเป็นทองหยิบป่ะจับให้เป็นทรงทองหยิบ
ลงสงเว้ยไม่ใช่ทรง
อ้าว
จรกาจรกาลงสง ลงน้ำ
ชื่อสัตว์ป่ะเนี่ย
จรกาลงสงเป็นชื่อขนม
โอ้ ไม่ช่วยเลยรับช่องกัน
แปลว่าไปแล้วอะไรอย่างนี้เหรอ
ขนม เรไร
จ่ามงกุฎไปดูคำมันสวยมันต้องเป็นขนมไทยโบราณอะไรอย่างนี้
จ่ามงกุฎยังสวยไม่พอเหรอวะ
ต้องสวยกว่านั้น
พระรามลงส่งก็อยากกินอ่ะ ผัดผักบุ้ง
ไม่รู้
อ๋อ ไปแล้ว
เขาบอกว่ารูปชั่วตัวดำเหมือนจรกา
อ๋อ
ก็คือจรกาเนี่ยคือถั่วดำต้ม
อะไรวะนารีผู้หญิงจำศีล ผู้หญิงเป็นเมน ไม่ใช่
น่าจะเป็นแบบหวานหวานหน่อยปะ อะไรดีอ่ะ
นารีจำศีลเป็นสัตว์
ขนม
นารีแปลว่านกเหรอนารี
นี่นึกไปถึงพวกลิงพวกชะนีแล้วนะ
กินนารีจำศีลขนมนอนหลับ
ชื่อขนมเหรอไม่รู้อ่ะผู้หญิงหลับ
ไม่อยากเล่นแล้วจริงๆ
เชี่ยนารีจำศีลคุณมากคิดไม่ออก
ขนมอะไรดีพี่ใบช่วยคิดหน่อย ขนมอะไรสลิม
ขนมเบื้องอ่ะ
มั่วทำไมมันเบื้องวะ
ไม่รู้
กล้วยบดชี
ใช่ พอเราคิดดีๆคิดดีๆคิดดีๆมันก็จะมีคำใบ้อยู่ในนั้นอยู่มันมีที่มาที่ไปอยู่
อะไรเนี่ยกาลโลกเป็นโรคแน่นอนอันเนี้ยไม่ใช่ขนมไม่ใช่อะไร
ก็โรคกาฬโรคไง
มันมีชื่ออื่น
กาลโลกกาลโลกไข้หวัดมาลาเรีย
โรคซาปะ
กาฬโรคคือวัณโรค
ไข้หวัดนก
โอ๊ยกามโรค เป็นโรคใช่ไหม โรคเอด
เอดไม่ใช่เอดโรคซา
มันเหมือนชื่อสมัยก่อนหนูได้ยินในอันเนี้ยสักอย่างหนึ่งอ่ะมันคือโรคเอด
ไม่ใช่เอดโรคซา
อาฮิวา อะไรวะอาฮิวาตะกิโลตะกิโลกอะตะกิ อาฮิวาตะกะโลก
วันนั้นโลกหลายๆโรคเป็นแล้วตายอ่ะกูเนี่ยตายแล้วตอนเนี้ย
กาฬโรคคือโรคอะไรอ่ะ
ชาวบ้านกว่านั้น
ขีด
วัณโรคโรคกาฬโรคโรคหาใช่
โรคหา
โรคหา
เออติดอยู่ที่ปาก
หาโรคหาตัวมันจะ
นึกออก
ขึ้นเป็นสีดำกันแปลว่าสีดำ
ติดอยู่ที่ปากไปตอบซาเฉยเลย
จิตรกรไม่รู้มัน
หมวดสัตว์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 
หมวดสัตว์
หมาไล่จุด มันมีจุนจุนอะเป็นสัตว์เหรอ
จิตแปลว่าสวยงามจุนแปลว่าเล็กมดตัวเล็กๆน่ารักน่ารัก
กวางไม่รู้คิดถึงกวางมั้งกวาง
นกไป เป็นนกชอบมีชื่อนกสวยๆอะไรอย่างเงี้ย
คางคกไม่รู้ว่า อะไรไม่เคยได้ยินมาก่อนในชีวิตเลยอ่ะ
จิตตจุนจิตรกุลจุนหมูอุ๊ยไม่ใช่งั้นไม่ใช่
จิ้งจก
จอจอ
จอจอจิ้งจก
จิตจุนยากมากพี่ใบ กระต่าย
แมวแล้วกันไม่หมูไม่ใช่เอาแมวเอาแมวไว้ก่อน
อ่านว่าอะไร
จิตรกุลจุน
อันนี้ยากอันนี้ยากไม่ค่อยได้แบบผ่านหน้าผ่านตาบ่อย
ดูเป็นลูกออยคางคกดูเป็น
ดูตัวเล็กๆอะไรอย่างงี้ใช่ไหมๆจุลภาคใดๆเหมือนลูกน้ำอะไรอย่างเงี้ย
แบบจุนๆอะไร
ปลามัทฉะ ใช้คำซ้ำไหมอ่ะ
มัทฉะก็แปลว่าปลาอยู่แล้วไม่ใช่เหรอพี่ปลาไงปลา
มันมีคำว่ามัทฉะที่มันเป็นเหมือนนางในวรรณคดีอะ
สอบตรงติดด้วยสาขาวิชาภาษาไทยด้วยครับผม
ปลาก็คือปลาไงมัทฉะก็คือปลาไง
ปลาฉ่าแปลว่าเกล็ดเนาะ
มัทฉะก็ปลาปลาก็คือปลา
ปลาสวาย
ปลาแซลมอนอะมัทฉะความญี่ปุ่น
ปลาทองปลาหมอปลาบูปลาบูปลาบูเนี่ย
ปลาชาเขียวปลานั่นแหละ
ปลาชาเขียวปลาเขียว
มันคือปลาปลาพี่ปลาปลาลัสซี่เหรอ
ปลามัทฉะปลานินปลานิน
ปลาสวาย
ปลามัทฉะสวายแล้วกัน
ปลาอะ
อะไรนะ
ปลา
จริงเหรอ
จริง
อ้วนถูก
ทำไมอ่ะ
ไม่รู้เหมือนกันปลาแล้วก็มัทฉะมัทฉะก็แปลว่าปลา
อะไรวะอันนี้ไม่เคยรู้เลยอ่ะพี่
ป้าครับส้มตำปลามัทฉะ
เออลองดูอาจจะได้ชาเขียวมา เป็นสัตว์ทั่วไปที่เรารู้จักดี
มือกล้วยเล็บมือนางอ๋อสัตว์
มือ
ลิงสแมะไม่รู้
ชะนี มีนีเหมือนกัน
ชะนีหรอชะนีหัตถินีแปลว่าชะนี
ข้างคือตัวข้างคือตัวข้างแน่
มือหัตถินีตัวเท่ามือหนูแฮมสเตอร์
ช้าง หาทีนี้ช้างตัวเมีย บาโว รู้ไหมทำไมหนูถึงตอบช้างตัวเมียยุทธหัตถีแล้วมันมีคำว่านีใช้กับเพศหญิง
อ๋อ ก็เลยเป็นหัตถินี
ถูก
จ้า
สอบตรงติดด้วยสาขาวิชาภาษาไทยด้วยครับผม
วิรา เป็นอะไรอ่ะฉลามปลาวาน ปลาวานดูได้สุด
ปลาวานไป วิลาน
เพราะเห็นแล้วรอจุฬา
ปลาวาน
ปลาวานเพราะว่ามีรอจุฬาเหมือนกันมันคือวาน
กาไปอีกา
ลิงสแหมอ่ะเนี่ยลิงสแหม
วีลาน่าจะเป็นตัวตุ่น
ปักเป็ดป่ะ
ปักเป็ด
อินทรี
วิลาม้า ม้า
หวีมันไม่มีขับไม่มีสุกรไม่มีอะไรอย่างนี้หรอ
หมดหวังแล้ว หมดแล้วจริงๆ
ปลายาวคือมันไม่ใช่ปลายาวเหรอวะ
ปลายาวปลาดุก
เพราะว่า
มันยาว
ปลาดุก
เพราะปลาดุกมันยาวและคนไทยรู้จักปลาดุกแฟนคลับรู้คนไทยรู้ว่าปลาดุกมันยาว
ลองฟิตอ่ะ
ปลายาวคือปลาหางนกยูงตัวเล็กๆยาว
ๆปลาเมตรปลาละเมตร
ปลาช่อนปลายาวคือปลาช่อน
ปลายาวต้องเป็นปลาไหลมันยาว
ปลายาวเหรอปลาไหล
ตัวมัน
ยาวเป็นลำ
น่ายาวสุดแล้วมียาวกว่านี้ไหม
เป็นลำ
ปลายาวปลาไหลอะ
ปลาไหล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 
โง่นะเป็นไงล่ะ
มั่ว มั่วล้วน
อ้าวว่าไม่ใช่นี่หรอ ปลาหางคือปลาหางนกยูง
ปลาหางหางนกยูงเหรอ
ปลาหางนกยูงไง
ปลาหางนกยูงเหรอ
ปลาหางนกยูงปะ
หางนกยูงไงปลาหางนกยูง
ปลาหางนกยูง
ขอตอบว่าปลาหางนกยูง
ทุกคน
ปลาหางนกยูงน่าจะสุภาพแล้วว่าปลาตะเพียนปะ
ตะเพียนสวยไม่พอ
ปลาหางคือต้องเป็นหางยาวๆเหมือนกันมีอะไรบ้างวะปลาดุก
ปลาตีนปะมันดูมีหางมันมีหางปลาก็ต้องมีหางปลาอะไร
ขอตอบว่าปลาทอง
ปลาอะไรมันไม่มีหางก็มีหางหมดปลานิลแล้วกันอะมั่วๆเลย
หรือว่าปลาหางคือปลาไหลวะปลาช่อน
อ๋อกูปลาหางนกยูงทุกคน
ทุกคน
แม่งเอ้ย
ไข่สำเภาอันนี้สัตว์อยู่ปะ
ไข่ชนิดของไข่
ไข่ไก่
ไข่ไก่
ไข่นกกระทา
ไข่สำเภาคือไข่เหี้ยไข่เหี้ยคือขนม
ไข่เต่าไข่หง
ไข่หงส์แต่ไข่หงส์คือขนมวะ
ไข่ต้มไข่ต้มแบบออนเซ็นด้วย
ไข่สำเภาไข่หำหมอ โลกสำเภาแปลว่ามีเพศสัมพันธ์อ่ะมันต้องมีไข่หำ
ไข่เยี่ยวมา
ไข่เยี่ยวมา
เอามาจากเรือสำเภา
จิตรจุนนั่นคือเต่า ส่วนควายนั้นเราเรียก
มั่วได้เยอะมาก
จริงเหรอ
ขอแท็กที่หนึ่ง
จริงเหรอ เหมือนกันเหรอชิปเดล ไหนบอกที่ไข่สำเภาทำไมมันถึงเป็นไข่ต้มแบบออนเซ็น
ฮะสำเภาไงพี่มันแบบโคงเคงไปมาเงี้ยมันไม่สุกหรอก
มันก็เลยต้องแบบว่าดูแบบน้ำคลุกคลิกนิดนึง
อะไรก็ไม่รู้แหละ
สำเภานี่คือเอามาจากบุพเพสันนิวาส
ใช่เราสองคนจากบุพเพสันนิวาสมันเป็นแบบมันชอบพูดแบบผู้ชายมันมีเพศสัมพันธ์กับผู้หญิงก็เลยไข่สำเภาที่เป็นไข่หำ
คิดว่า challenge นี้ใครน่าจะได้คะแนนเยอะสุด
ผมคิดว่าน่าจะเป็นพี่ปุ่น
อาจจะเรียนตำราเดียวกับพี่ใช่ไหม
น่าจะเรียนตำราเดียวกับพี่ใบของพี่ใบนี่ยังเรียนมานะมานีไหมครับ
มีพี่เรียนมานะมานี
แต่ผมมาไม่ทันแล้วผมเป็นกาแก้วแล้ว
อ๋อเหรอโอเคเราคนละหลักสูตรกันจริง เด็กสมัยใหม่อาจจะไม่ค่อยได้เรียนหมวดคำสุภาพเท่าไหร่
เราเรียนสายตัด choice มา
อะไรไม่ใช่ตัดอะไรเหลือยัดเข้าไป อะไรแบบนั้น
จิตรจุนนั่นคือเต่าส่วนควายนั้นเราเรียกว่ากระบือ ดอกต้นกลิ่นคือดอกต้นชูจะบอกให้เธอรู้ ดอกที่เรียกดอกมณฑาขาว ดอกสามหาวคือดอกผักตบ ฉันไม่อยาก